ดูการกระพริบตาของ เสือบ้านครับ
มันเหียลงที่กระดูดน้ำมันเนี่ยมันเหีย
เสือบ้านเขาเห็นคนกินอะไรเขาอยากกินด้วย
จะได้ดูดเด้อ
เสือบ้าน เสือเสือ
ยังไม่ได้ดองคนไว้ไร
เสือบ้านเสือบ้าน
ที่นั่งเองไม่ได้ดองด้วยเนาะ หัวก็มักราชการนี่กัน ถ้าเขาไปก็เลยไม่ดีกว่า
แดงไปเนี่ย
มันก็อีเด็กมันก็น้องเด็ก
เป็นยัง
มันก็ได้ดองกับอีบุญนี่ด้วย
เสือบ้านเสือบ้าน
ที่ว่าลูกสาวกูน่ะ
เออ อีเด็กนั่นลูกสาวมันสอบบรรจุได้แล้วอยู่บ้านน้าให้เดียวเนี่ย
แต่ผัวมันเป็นยังไง
ผัวขายของแล้วเขาว่ามักราชการ
มุม เขาว่าหมาผู้ใดกนาคือผู้นั้นมั้ง มุม
ราชการมันที่ผมเรียนราชการ
หมาผู้ใดกนาคือผู้นั้น
ทีมันยังมี
พี่น้องสังเกตเด้อครับเด้อถ้าเลี้ยงหมาอยู่ทั้งบ้าน ว่ามันหนาคือเจ้าของบอ อันนี้ 90% ครับ หมาผู้ใดกนาคือผู้นั้นครับ 90% ครับ หันหน้ามา <laughs> หันหน้ามาหันหน้ามาเสือบ้าน
มัน
เสือหน้าแหลม เสือหน้าแหลมครับ เสือบ้านนะครับเนี่ยครับ เสือบ้านครับ ใครที่เลี้ยงสุนัขนะครับกรุณาดูหน้าตัวเองด้วยว่าเหมือนกันไหม คือคำพังเพยเขาพูดมาว่า หมาผู้ใดก็หนาคือผู้นั้น หมาผู้ใดก็หนาคือผู้นั้น หมาผมก็หนาคือผม นั่นบ่มุม มุม
ไหนมาตรง
เอ้ยเปื่อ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 ยคักว่า
ที่นั่นเขาเนี่ยนี่
หมาผมก็หนาคือผมนะครับเด้อ อ่ะนี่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 มาบึ้ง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 